เขาก็ถึงบอกว่ากระต่ายเหรอเงินมาผ้าหลุดจริงป่ะ
ฉะนั้น จริงค่ะถ้าเงินเยอะพอ
โอ้ตายแล้ว แล้วตอนนั้นที่หลุดน่ะ
ค่ะ
เงินประมาณกี่หลักที่แบบว่าถ่ายคลิป
เออ เออ
อันถ่ายไหนล่าสุดเหรอคะ
ล่าสุด
อันนี้ที่พูดถึงอะ
เยอะค่ะไม่เยอะไม่หลุดอย่างที่บอก
บอกตัวเลขได้ไหมครับประมาณ
ตัวเลขเหรอคะ
กี่หลัก
ก็หลักพรีเซนเตอร์อะค่ะ6หลัก
อื
อื
ม
ม
แต่ว่าไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะคะแค่รีวิวสินค้า
รีวิวสินค้าได้6 หลักนี่ถือว่า
ใช่
อืม
สูงมากนะคุณ
อืม
ก็เซ็กซี่นะคะ
เออมันก็
อืม
แต่ไม่เสียหายเพราะพี่สาวเป็นคนถ่าย
ถูกซึ่งอาบน้ำด้วยกันทุกวัน
ถ้าเป็นพี่โก้ทำปะล่ะแค่อาบน้ำเห็นหลังเห็นแบบ
หาคนจ้างก่อน มีสรีระเป็นอาวุธดูในกล้องเห็นป่ะหน้าก็ดูแบบน่ารักเป็นกระต่ายแบบแสนซนอย่างเงี้ยคนก็อืยากจะแบบว่าจับไปเลี้ยง
อืม อ ม
สาธุขอให้งานเข้าเยอะๆนะคะ
เออ
ครับ
อ่ะ
มารีวิวอีกอะไรอย่างนี้
ล่าสุดดีกว่าเขาบอกว่ามีป้ายไปแปะไว้ที่หน้าประตูห้องเป็นรูปครก
เออ ฮะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ใครแปะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกลับมาอยู่บ้านก็แต่อยู่ที่คอนโดท
ครับ
อืม
เออี่
หนึ่งใจกลาง
ครับ
อืม
เมืองค่ะก็ กลับมาจากทำงานพี่โก้ก็ชอบแบบมีป้ายรูปครกกับรูปสากนะมาแปะเอามาแปะที่หน้าห้อง
อืม
อืม
เดี๋ยวนะ
เราก็แบบรู้สึกรำคาญนะเห็นแบบ คือจริงๆแล้วอ่ะ เอาให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าเขาอยากจะสื่ออะไรหรือเปล่าหมายถึงแบบ
แต่หนูไม่ได้ทำกับข้าวกินที่บ้านแล้วแบบทำเสียง
ไม่ค่ะ อุ้ยไม่มีเวลาทำกับข้าว
ไม่แต่มันมีข้อความด้วยนะในรูปแบบเขียนว่าหยุดตำ
เออ เออ
ใช่ให้หยุดตาม
ก็ เขาทำตำน้ำพริกแล้วเสียงมันดังไงคุณคอนโดมันเป็นชั้นน่ะ
อื
ถ้าเป็น
ม
ตำน้ำพริกอะที่ห้องก็แต่ก็ไม่ได้ตำน้ำพริกไม่เคยทำกับข้าวที่ห้องเพราะมันเป็นคอนโดมันถ้าทำที่บ้านดีกว่าอะไร
อืม
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เงี้ยค่ะ
แล้วมันหมายความว่ายังไงแล้วอยู่ๆใครเขียนหรือเราไปตำ ผัวใครเมียใครอะไรยังไงหรือ
โอ้โ
อุ้ย
เปล่า
ห
ให้ทาง นิติบุคคลใช่เช็คกล้องวงจรปิดค่ะ
นิติบุคคล
ก็เช็ค
ปรากฏว่า
ให้แบบ ดูเพื่อความมั่นใจว่ากระต่ายไม่ได้พาใครขึ้นห้องไม่ได้แบบส่ง
ครับ
อืม
เสียงร้องเสียงดัง สร้างความรำคาญให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เปิดย้อนกลับภายใน3 เดือนกระต่ายก็ไม่ได้พาผู้ชายอย่างว่าขึ้นห้องอะค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าใครมาแปะ
รู้ค่ะ
เขา
ผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
คือ
ผู้ชาย
ห้องข้างๆค่ะ
เออไม่โรคจิตไงแบบโรคจิตแบบ
เฮ้ย
คืออาจจะอยากรู้จักแต่ไม่รู้จะ
ไม่อ่ะฉันว่ามันต้องมีเหตุผล
ทำไมอะ หรอ
อยู่ๆห้องข้างๆมาติดว่าหยุดตำ
เอาจริงๆกระต่ายก็เคยได้ยินเสียง
อ่ะฮะ
กระต่ายก็เคยได้ยินเสียงแบบนี้
ผี
กระต่ายกำลังพูดเรื่องลี้ลับ
ไม่
ไม่ใช่ก็เคย
ผีตำใช่ไหมไม่ใช่ผีอำเนาะ
<laughs> ได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายมี สัมพันธ์กันค่ะคอนโดเสียงมันจะก้องอะค่ะ
อ่า อืม
อ๋อ
ถ้าห้องติดกันมันก็เดายากนะว่ามาจากห้องไหน สรุปคนที่เอามาแปะเป็นผู้ชายคนนั้นเขาแปะทีเดียว3 ห้อง
อ๋อ
อ๋อโอเคอย่างที่พูดอย่างนี้เคลียร์ฉันก็ตกใจโอ้ยนี่มันหูดีนะข้าม
โอเคเข้าใจแล้ว เออ
<laughs>
ตำ คือ คือเขาคงต้องการสมาธิสูงในคอนโดเนาะ
ค่ะถ้ามาแปะแค่ครั้งเดียวกระต่ายก็ไม่รำคาญหรอกแต่นี่5 ครั้งค่ะ
แล้ว
อ๋อ
เก็บ
ทำไมต้องคิดว่าเป็นห้อง
อีกและขยำกระต่ายคิดว่าเป็นห้องกระต่ายหรือเปล่าหรือว่าคนที่แปะเนี่ยคิดจะก่อกวนหรือว่ารู้ว่าเป็นกระต่าย แม็กซิมแล้วอยากจะแกล้งหรือเปล่า
อยากจะตำเราอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่ตอนแรกคิดว่าอยากจะแกล้งคิดว่า
อืม
ใครแอบหมั่นไส้แอบคิดไม่ดีกับเราหรือเปล่าหรือว่าพวกโรคจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยแบบว่าไปแจ้งความก็เลย
เออ
อืม
เป็นคงเป็นข่าวเป็นเรื่อง
เออพูดถึงเรื่องคนโรคจิตเคยมีประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับคนโรคจิตเข้ามาหาเราบ้างไหม
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะ
หรือว่า
อืม
เดินลงสะพานลอยผู้ชายควักมาแล้วก็ปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จ
เหรอ
อืม
ต่อหน้าเลยค่ะแบบนี้
ฮะ
เอ่ย
<laughs> คนเรามันขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ช็อกซีนีมา หน้าตาดีมากพี่โก้เดินมาอุ้ยหน้าตาดีเหมือนพี่อย่างเงี้ยค่ะเดินมา
นะฮะ
เหมือนพี่คนนี้เหรอ
หุ่น
ไม่แต่ผมไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ช็อกตกใจคือเราไม่เคยเจออะไรแบบกระชั้นชิดเดินสวนอย่างเงี้ย
โอเค แล้วตอนนั้นต่ายหยุดเลยปะ
หยุดค่ะตกใจใช่มัน
มันเหมือนโดน ณจังงังนิ่ง <laughs> ดูจน
ค้างอย่างเงี้ย
นี่คิดอะไรทำไมนะ
ค้าง
ไม่เคยมีคนบอกมาว่าหน้าเราเป็นแบบเป็นเหมือนแบบ
คุณ ฮะ อืม
เป็นที่ระบายอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าแบบว่า
ไม่คุณก็พูด
ไม่คือไม่ใช่แบบหมายถึงว่าเห็นหน้าแล้วมันแบบว่า
มันไม่ใช่ระบะ ในฐานะผู้ชายเขา
เห็นหน้าแล้วมันแบบเซียนอะอย่างเงี้ยเออคือแบบ
ไม่มันเหมือนดูแล้วถ้าเป็น
รู้มันมีอารมณ์เหรอเซ็กซ์แอพพิว
อ่ะเป็นเขาเรียก sexually attractive ก็คือแบบมีแรงดึงดูดทางเพศ
เห็นแล้วอยากเกิดอารมณ์เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นสามารถแบบกระตุ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเออมีอะไรอย่างอื่นไหมฮะโทรศัพท์มา
โทรศัพท์นี่เป็นบ่อยแต่ว่าคือตอนแรกๆก็โทรมาแบบใส่ชุดชั้นในสีอะไรอะไรเงี้ยทำเสียงแบบหอบๆอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ถามถามถามไปเรื่อยๆจนเรารำคาญให้ผู้ชายรับให้แบบแฟนพี่สาวรับอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
ก็แบบจิตๆแต่ส่วนมากพี่สาวจะโดนเพราะว่าโทรไปเบอร์ผู้จัดการ
อ๋อพี่สาวรับตลอด
<laughs> พี่สาวเลยโดน
อืม
ใส่ชุดชั้นในสีอะไรครับ
พี่สาว
เออ
พี่สาวเลยโดนแทน
เออ
แล้ววงการกับความเซ็กซี่เนี่ยเราเพิ่งเข้ามาอาจจะแบบอายุงานไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
มันสอนอะไรเราบ้างกับประสบการณ์ตรงนี้
สอนให้เราแบบรู้จักแบบระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะเราสอนให้เรามีสติไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาเราก็มีสติแล้วก็ค่อยๆคิดแก้ปัญหาได้
ครับ แล้วมันทำให้เราเปลี่ยนไปไหม
ทำให้เราโตขึ้น
ก่อนที่หนูจะเข้าวงการเซ็กซี่ อาจจะเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่วีนหรือตอนนี้กลายมาเป็นคนที่เริ่มดุขึ้นหรือว่าวีนขึ้นอะไรมันมีผลไหมฮะ
อืม
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนกระต่ายคนใจร้อนนะ
เออ
วีนยิ่งกว่านี้อีกแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าทำให้กระต่ายแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีสติมากขึ้น
เออ ครับ
เหมือนเวลาเจอเรื่องร้ายๆแรงๆอะไรเงี้ยกระต่ายก็จะนิ่งมากขึ้นจะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาจะไม่เจอปั๊บร้องหรือว่าจะวีนหรือจะโมโหอะไรเงี้ยจะไม่ขนาด
อืม
เอากลับทำให้เราเย็นลง
นั้นแล้วค่ะ เริ่มมีสติมากขึ้นใช่ค่ะ
ควบคุมตัวเองได้มากขึ้น อืม
อืม แล้วก็แบบว่าเวลาใครพูดใครทักอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะเหมือนกับบอกตัวเองว่าบอกกับคนอื่นด้วยว่าเราอ่ะ
อืม
ครับ
มีคนที่คบอยู่แล้วแต่จริงๆก็บอกเป็นโสดทำไมถึงจะต้องบอกคนอื่นว่าเนี่ยมีคนที่ดูใจอยู่
ก็คือถ้าเราคิดว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่อะค่ะเราก็ไม่อยากจะคบไปให้เสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็บอกมีคนคุยอยู่ดีกว่าเขาจะได้ไม่มาวุ่นวายกับเรา
กันไว้เลย
ใช่กันไว้เลยดีกว่าใช่
จบเลย อืม
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีหรอกค่ะ
อืม อืม
เหรอโสดเลยใช่ไหม
ใช่ถามว่ามีคนคุยไหมก็มีบ้างค่ะ อืมมีบ้าง
เออ
ก็คือโสด 100%เนาะ
แต่ก็ ใช่ค่ะยังโสด
อืม
ครับ เคยอกหักไหม
เคยอกหักไหมไม่เคยค่ะ
โอ้โห นะ
อืม เคยมีคบกับคนดังๆคนอื่นๆไหมที่เป็นชื่อที่พี่ไม่ได้พูดถึงอะ
ฮะ
มีค่ะมี
เออ ทำให้พี่ไปต่อได้เลยค่ะ
ข่าวนี่แหละอยากรู้แล้วใคร เนี่ยอยากรู้เลยนะ
เออเออเออมีไหมลองเมาส์บ้างสิว่าแบบว่าดาราผู้ชายในวงการเนี่ยมันแบบว่า
เออ
ช่องน้อยสี
ช่องน้อยสี
อ๋อเป็นไงเป็นไง
เด็กกว่าเท่ากันมากกว่า
ความดังระดับยังไงอะไร
คือเมื่อก่อนก็รู้จักกับพี่เขาตั้งแต่ก่อนที่พี่เขาจะแก่นะคะแต่ถ้าพูดถึงตอน
ตอนนี้เขาแก่แล้วเหรอ
นี้ก็
รุ่นนี้ได้ไหม
ประมาณรุ่นพี่แล้ว
อ๋อประมาณรุ่นพี่เหรอ
แต่เป็นพระเอกนะคะ
พระเอกแล้วไงต่อ
ตอนนี้แต่งงานไปแล้ว
โอ้ไกลกัน
อืม
แบบว่าวงแคบไปเรื่อย
แต่กระต่ายเขาก็ดูเป็นคาสโนวาเหมือนกันอยู่ดีอะแต่ว่าเป็นรุ่นของพระเอกของช่องสามช่องน้อยสี
อืม
ๆ
ก็ work ไหมก็ work นะ
อืม
ผิวคล้ำ
ก็หล่อก็เป็นพระเอกก็แซ่บค่ะก็หล่อ
อืม
ผิวขาว
เออ
แล้วทำไมถึงไม่
ผิว
เป็น
ลงตัว
นักฟุตบอลช่องสาม
เอาเลยเดี๋ยวอีกนิดจะบอกชื่อหมดเลยว่าแล้ว ในฟุตบอลช่องสามตอนนี้แต่งงานไปแล้ว
นักฟุตบอลผิวขาวแต่งงานไปแล้ว
เอออายุรุ่นจี๊บ
อักษรย่อ
จอจานค่ะ
จอจาน
คุณน่ะรู้
พระเอก
พระเอกจอจานคุณ
พอและจบแค่ตรงนี้แหละเอาไปว่า
ถูกตีด้วยเหรอ
ฮะ
อ่ะหน่วย Google ของเราเช็คเร็ว
<laughs> ลูกครึ่งเปล่า
อ๋อออกแนวแบบเออออกแบบ
หรือไทย
ไม่ตีอ่ะ หวานหวาน
พี่โก้เริ่มงงใครวะ
จริงๆนะคือรายการเรามันเป็นเทปใช่ไหมเดี๋ยว
เหรอ ใช่ป่ะ
ใครนะใครนะใครนะ
โอ้
อ๋อโอ้โห
สมัยเขาเป็นพระเอกนะ
เหรอเออเป็น
แต่หน้าดูแล้วเขาไม่น่าจะทุบตีเลยเนาะ แต่เขาเจ้าชู้พอสมควร
ว่าเขาชอบใช้ความรุนแรง
เออชอบเล่นกอล์ฟ
อ๋อ
รู้จัก
วงสวิงแบบรุนแรง
คนสวิงเก่งค่ะ
โอ้โอ
โอ้ยใช่
เออ
้
ไม่
โอ
และในอนาคตเนี่ย
้ กลับมาผม
เรา
ตอนไหน
เราจะได้เห็น
ฝากผลงานในอนาคตเลย
ไม่เราจะได้เห็นแบบว่ามีผลงานเด็ดๆอะไรแบบถ่ายแฟชั่นแบบ
อ่า
ปลายปีส่งท้ายอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่รับค่ะแต่ว่าจะรับประมาณ summer ดีกว่า
อ๋อให้มันเข้ากับคอนเซปต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ช่วงแรกๆของรายการบอกว่ามีหลายเพศเข้ามาจีบจริงๆแล้วต่ายไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนใช่ไหมฮะคือเป็นผู้หญิงปกติที่ชอบผู้ชายหรือว่าสามารถ
หลายเพศ คือ
ชอบผู้หญิงได้
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะเรื่องคบผู้หญิงเพราะว่าเคยคบเพราะว่าตั้งแต่สมัยเรียนนาฏศิลป์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปฏิเสธเดี๋ยวอาจารย์หรือเพื่อนสมัยเรียนเขาจะมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อเธอเคยเป็นเบี้ยนเหรอ
ค่ะ ก็เลยบอกตรงๆ เคยค่ะเค
อ๋อเลิศเนาะ
ยชอบผู้หญิงด้วยกัน
นานไหมฮะคือคบเป็นเรื่องเป็นราว
เออเลิศ
เขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะเคยถึงขนาดปรึกษาพ่อแม่บอกว่าจะแต่งงานกับผู้หญิง
เออแล้วพ่อแม่ว่าไง
อื
ไม่ได้
ม อืมอืมอืม
เอาไปกินอะไรมาลูก
แล้วชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หนู
ชอบแบบไหนมา
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
มันก็เหมือนกันนะ
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดกลับไปคบผู้หญิงได้ก็กลับมา
ได้ ได้
โอ้เทปที่แล้วทอมหล่อมาก
สามารถจริงเหรอ
ไม่เดี๋ยวไม่เหมือนกันนะครับเลสเบี้ยนคือผู้หญิงสวยๆสอง
โอ้
คือใช่
คนนะ
เอาแล้วเขาชอบทอมไหมล่ะ
ก็มีเคยมีแฟนเป็นทอมค่ะตอนเรียนมกรุงเทพว่ามีแฟนเป็นทอม
เออ แต่ถ้าคบเป็นเบี้ยนอย่างเงี้ยเอาไหม
เป็น คือเคยผู้หญิงสวยกับผู้หญิงด้วยกันแล้วก็ทอมกับผู้หญิงก็เคย
โอ้โห
อ๋อแล้ว
ยังไม่เคยก็คือกระเทยยังไม่เคย
โอ้ยกระเทยเขาไม่เอาเธอหรอกชะนีแหม
อย่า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 
แหม
ไปว่าน้องเขา
โอ๊ยทำไมพี่โก้ร้อนตัวคะ
ถ้าเกิดเขาคบ
โก้ไปว่าน้องทำไม
ถ้าเกิดกระเทยกับทอมอะโอเค
พี่โก้คำดาว
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น
เออ ดูอารมณ์มากเลยนะอีหลอนอีหลอนอารมณ์มากเลยนะหลอน
ดี้ เป็นดี้กับผู้หญิงจะไปคบกระเทยได้ยังไงมีความหลากหลายเนาะ
เออ
ครับ
ใช่หลากหลายทั้ง
เป็น
แล้ว
ผู้หญิงสมัยนี้ก็ ที่ฟังแล้ว
คือจริงๆ
ฮะ
ใครก็ได้ที่แบบเข้ามาดีกับเราแบบ คือเขาดูแล take care ใจใส่เราอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกดี
อืมอืม ครับ
ก็พัฒนาความรัก จากเพื่อนก็อาจจะไปเป็นคนรู้ใจได้ค่ะพี่โก้ไม่ได้ว่าจะต้องเป็นเพศผู้ชายกับผู้ชายเอ้ยกับผู้หญิง
ใช่จิ๊บก็ชอบที่เขาดูแลจิ๊บเหมือนกัน
อืม อืม
แต่คงไม่ต้องอธิบายเยอะพี่โก้ก็น่าจะเข้าใจ
อืม ก็แบบว่ามันบางทีมันก็เลยจุดนั้นไปแล้วไง
ครับ
ว่าจะต้องเป็นหญิงเป็นชายเป็นทอมเป็นดี้แต่อยู่กันแล้วมันมีความสุข
ฮะ
ใช่มีความสุขคลิกกันเข้าใจ
มัน happy มันก็โอเค
ครับใจ
กัน
เออ
ใจใจใจอ่ะ
อืม
นะ
เอาล่ะช่วงท้ายรายการอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องกระต่ายเนี่ยได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหรือว่าแฟนคลับนิดนึงครับ
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็มีผลงานละครค่ะทางช่องไทยทีวีเรื่องสัญญามาสายันค่ะก็มีโอกาสรับบทบาทเป็นนางเอกแนวแก่นๆนะคะแล้วก็เรื่องรักแท้ของนายถึกเป็นตัวร้ายค่ะทางช่อง3ค่ะยังไงก็ มีแต่ข่าวใช่ไหมคะอาจจะรู้จักเฉพาะในข่าวแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสได้ติดตามกระต่ายทางด้านการแสดงกันบ้างนะคะ
วันนี้เราก็เหมือนกับว่าได้
หมดเวลาแล้วครับแป๊บเดียวเองเนี่ย
คุย ฮะ พูดคุยกับน้องเขาพอสมควร
ครับ เออ
ไงพี่จิ๊บมีอะไรจะถามน้องเขาเพิ่มเติมไหมล่ะ
ไม่มีอะไรครับหมดแล้วทุกอย่างโอเค
เออเพราะตัวเขาเองก็แบบว่าได้ชี้แจงหมดแล้วไงว่าเป็นคนยังไงและกับทุกๆคำถามที่สังคมถามว่าโอ๊ยสร้างกระแสหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเขาก็ตอบแบบชัดเจนอ่ะ
ครับ ครับ คือมันเกิดขึ้นเองถูกไหมมันเกิดขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองค่ะ
อืม
ดวงแล้วกัน
มันเป็นจังหวะเป็นดวงค่ะคือตอนนั้นน่ะหมอลักษณ์ฟันธงบอกว่าราศีพิจิกอะจะเฉาซึ่งเราก็แบบเฮ้ยเราไม่ได้ดังคงไม่ใช่เราหรอกอะไรเงี้ย
เออ แล้วมันก็มาตุ้ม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 เลย
อยู่ดีก็
อืม
เฉาต่อเนื่องจนได้รับรางวัลจากเอ็มไทยเป็นผู้หญิงกระต่ายแม็กซิมเป็นผู้หญิงที่
อืม
ประชาชนคน search ชื่อมากที่สุดในเว็บค่ะ
อืม
ก็เลยได้รับรางวัลสาวเซ็กซี่จากเอ็มไทย
ดวงพาไปนะไอ้โก้อย่างนี้
ดูว่าไป
คือเขาเป็นคนสวย
จะสรุปยังไง ครับ
แรง ชัดเจน
ชัดเจน
แล้วก็แบบว่าตรงไปตรงมา
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของกระต่ายแม็กซิม ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เจอตัวเป็นๆไง
ครับ
อย่างเราเนี่ยเพิ่งได้เจอครั้งแรกเองนะ
เออจริง
เพราะเคยได้ยินแบบกระต่ายแม็กซิมอีเอ้ยไม่ใช่เนี่ยเป็นข่าวกับผู้ชายคนนี้อีกแล้ว
<laughs>
พอจบผู้ชายคนนี้อีนี่เป็นต่อกับอีกคนนี้
จำ
แต่
อีกแล้ว
ได้มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ
หนูเชื่อว่าตอนที่ยังไม่เจอหน้ากันก็หัวอีนี่อีกแล้วโอ้ยกับผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะพี่โก้
ใช่
เออ
คือต้องบอกว่าแหมมันได้รางวัลยังไม่ทันจะถึงปีแล้วมันเป็นข่าวผู้ชายกี่คนกันเนี่ย
อืม
คือพอได้เจอตัวจริงปุ๊บว่าอ๋อเขาก็ตอบชัดเจนนะว่าใช่ไม่ใช่
แต่ จริงๆมันก็ยากที่ต้องมาอธิบายทุกๆคนให้เข้าใจกับข่าวนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะอ่านเฉพาะหัวข่าวแล้วมันพาดข่าวแรงๆคนก็เชื่อไปตามข่าวถึงทุกวันนี้ขนาดเป็นเพื่อนของกระต่ายหรือเพื่อนของพี่บอยอะที่เล่นละครอยู่ด้วยกันช่อง3เขายังคิดว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งเราไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคะพี่โก้
ครับ อืมใช่ อืม ซึ่งขนาดพี่บอยก็บอกไม่ใช่เราบอกไม่ใช่แต่คนยั่งเชื่อ
ใช ก็ยังคิดยังเชื่อ
คนเหมือนกับ
ข่าวดีคนไม่จำไง
อยากที่จะฟัง เออ
ข่าวดีคนไม่จำแต่ถ้า
ซึ่งเรา
อืม
ข่าว
ไม่รู้จะไปอธิบายทุกคนให้เชื่อยังไงอะ
อืม อืม
อืม
มันก็ยาก
นั่นแหละ
แต่เราแค่คิดว่าเราทำ ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ความจริงมันก็
ครับอืม
อือหือ
ต้องเป็นความจริง
ครับ
เนาะ
นะ
ถ้าเกิดใครชอบแนวแบบว่า
นะ
สวย
อืม
ฉลาดในตัว
ฉลาดใช่มีเสน่ห์
นะ แล้วก็ชัดเจน
ครับ
ถ้าเงินถึง เราก็ถึง
<laughs> คุณพูดโอ้
เออไม่เสียเวลา
ครับ ครับ
นะก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องกระต่ายแม็กซิมมากๆเลยที่มาพูดคุยกันในรายการจับมาเปลือยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับผมครับผมเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแต่เพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ